สี่ปีที่รอคอยเจ้าสาวหมื่นล้านเปิด ห้า ชุดเจ้าสาวทายาท CP เจ้าสัวเจียรวนนท์ นาตาลีเจียรวนนท์เตรียมจัดพิธีฉลองมงคลสมรสอลังการสมฐานะ ถือเป็นครอบครัวที่น่ารักสุดๆอีกหนึ่งครอบครัวเลยก็ว่าได้ค่ะ สี่ปีที่รอคอย หลังจากพิธีหมั้นและพิธีมงคลสมรสแบบประเพณีไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เพราะด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ไม่ได้จัดงานฉลองงานวิวาห์โดยล่าสุดนาตาลีโพสต์ภาพตัวเองในลุคเจ้าสาวสวยสะกดตา ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นการประกาศข่าวดีว่ากำลังจะได้จัดงานฉลองวิวาห์แล้ว แต่ถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งฟลุ๊กเกิกพลและนาตาลีได้จัดพิธีแต่งงานอลังการสมฐานะมหาเศรษฐีเมืองไทย แล้ววันนี้เราจะมาเปิดชุดเจ้าสาว จะมีชุดอะไรบ้าง ดีเทลเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดพิธีรับน้ำพระพุทธมนต์สำหรับพิธีไทยในช่วงเช้า กับพิธีตักบาตร ในลุคที่สองกับพิธีหมั้นและมงคลสมรส และลุคสุดท้ายในพิธีรับไหว้ ในส่วนพิธีฉลองที่มีการเปิดเผยมาแค่ชุดเดียวในแบรนด์หรู จากอลิซาเบธ เครื่องเพชรสุดตระการตาจากนาราจิวเวลรี่